ละครเรื่องเซนเดอเรลล่า นี่เธอดูซินเดอเรลล่าสิ ทำความสะอาดก็สะอาด แถมดูไปจัดหนังสืออีกด้วย ใช่ ฉันว่าหมั่นไส้อะ ฉันอยากทำมัน จัดไป โอ๊ย คุณหนูทำไมถึงคุณหนูทำแบบนี้กับซินเดอเรลล่าล่ะคะ เพราะเธออะทำความสะอาดก็สะอาดนะ แต่ฉันมันว่ามันยังมีขี้ฝุ่นอยู่เลยอะ อืม ตลกเนาะ ฮ่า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  ทำไมถึงคุณหนูต้องทำกับซินเดอเรลล่าแบบนี้ด้วย ฮ่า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  นี่ซินเดอเรลล่าทำไมไม่ไปทำงาน นั่งร้องอยู่นั่นแหละ ก็คุณหนูทำซินเดอเรลล่านะ ฉันไม่เชื่อเธอหรอกว่าลูกฉันจะทำกับเธอ ลูกฉันเป็นคนดี เธอต้องถูกทำโทษ ไป ฉันจะขังเธอให้อยู่ในห้องน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนฉันจะไปเต้นรำ ขอให้เธออยู่ในห้องน้ำอย่างมีความสุขนะ ฮ่าฮ่า สุดท้ายก็ต้องมาอยู่ในห้องน้ำนี่แหวะ ห้องน้ำนี่ก็สกปรก อืม อืม ฮะ นั่นมัน สวัสดี ฉันคือนางฟ้า ฉันรู้ว่าเธอถูกขังในห้องน้ำ ฉัน ฉันจะให้เธอมีแผนไปงานเต้นรำได้ยังไงล่ะ แล้วฉันจะไปงานเต้นรำได้ยังไงล่ะ ชุดฉันก็เละเหมือนผ้าขี้ริ้วเลย เธอมีชุดไหม มีสิ เดี๋ยวฉันเสกเลยนะ โอ้มาคิดไปก็เพียง ตึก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 ริง ว้าว ชุดสวยมากเลย ว้าว ชุดสวยมากเลย ถ้างั้นเธอก็คงไปงานเต้นรำได้แล้ว ใช่ไหม ใช่ใช่ แต่ว่าฉันไปงานเต้นรำยังไง ฉันถูกขังไว้ในห้องน้ำ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะเสกให้เธอไปปราสาทเอง โอมเพียง ว้าว ฉันมาถึงปราสาทแล้ว เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย ลองเข้าไปดูดีกว่า ชิป <gasps> เจ้าชายนี่นา สวัสดีครับ จะสนใจแต่งงานไหมครับ สนค่ะ โอเค เรามาเต้นงานด้วยกัน เรามาเต้นรำด้วยกันเลย ค่ะ เปิดงานเต้นรำวิว ดึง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 ณเวลาห้าทุ่มห้าสิบเอ็ดนาที อุ้ย เจ้าชายห้าทุ่มห้าสิบเอ็ดแล้ว ทำไมเหรอ ฉันต้องรีบไปแล้วแหละ เอ้าคุณคุณ ฉันต้องรีบไปแล้วนะ คุณคุณ อุ๊ย รองเท้าตกแล้ว ไปดีกว่า ทำไมถึงเซนเดอเรลล่าไปเร็วจัง ลองตามไปดูหน่อยสิ เซนเดอเรลล่า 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 เอ้า เฮ้ย นี่มัน รองเท้าของเซนเดอเรลล่านี่นะ เก็บมาดูหน่อย เฮ้ย เก็บมาแล้ว ไปตามหาเซนเดอเรลล่าดีกว่า เฮ้ย นั่นไงเซนเดอเรลล่า เซนเดอเรลล่ารอด้วยเซนเดอเรลล่า เหนื่อย เหนื่อย ฉันต้องกลับมาอยู่ในปราสาทนั่นแหละ เพราะว่าผู้ชายคนนั้นน่าจะไม่มาแล้วมั้ง เหนื่อย แต่เมื่อกี้รองเท้าแก้วฉันตกนี่นา ทำไงดีอะ รองเท้าแก้วราคาแพง เหนื่อย หาไม่เจอเลย เข้าไปในปราสาทดีกว่า เหนื่อย เอ้ย ใครอะ ใครอยู่ในปราสาทอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ นั่นมันเจ้าหญิงเซนเดอเรลล่านี่นา เอารองเท้าไปให้ดีกว่า เฮ้ย เจ้าชายมาได้ไงอะ พอดีเธอทำรองเท้าแก้วตกใช่ไหม ใช่ ฉันทำรองเท้าฉันทำรองเท้าแก้วตก เดี๋ยวฉันใส่ให้ โอเค ใส่เรียบร้อยแล้ว ถ้างั้นเรามาเต้น เรามาเต้นรำกันเถอะ ได้จ้า ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับละครเรื่องของเซนเดอเรลล่านะครับ เจ้าหญิงแสนน้อยที่ถูกแม่เลี้ยงใจร้ายนะครับ สุดท้ายก็ได้มาแต่งงานกันนะครับ อ่ะ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอเจอกันให้เจอไม่ใช่นะครับ ขอโทษนะครับ ขอเจอให้ไม่ใช่นะครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษ แล้วเราจะมาเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องภัทรวิทย์กองกำด้วยนะครับ บ๊ายบาย ยาฮู ยาฮู ตึ๊ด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 ติง